เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปทรงวางพวงมาลาณพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระลานพระราชวังดุสิต โดยมีประชาชนจำนวนมากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ในการนี้ทรงวางพวงมาลาณพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีหน่วยงานต่างๆร่วมกันวางพวงมาลาและประชาชนวางพวงมาลัยและดอกไม้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ หลังจากทรงวางพวงมาลาแล้วทรงพระดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง โดยมีประชาชนจำนวนมากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทบริเวณพระลานพระราชวังดุสิตเรื่อยไปจนถึงบริเวณแยกฝั่งพระลานพระราชวังดุสิตและฝั่งกองทัพภาคที่หนึ่งโดยประชาชนพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ